สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ สิบสอง วิชาบูไร้เทียมทาน ขาขาวผ่องใต้กระโปรงสีชมพูปะทะเข้ากับขาบึกบึนจากกางเกงหนังสัตว์ขาสั้น ขายาวเพรียวของศิษย์หญิงชิงแฝงไปด้วยพละกำลังมหาศาลคมเหมือนมีดและรุนแรงเหมือนขวานสับ ขณะที่ขาของฉินมู่แม้จะดูล่ำสันบึกบึน แต่กระบวนท่าของเขากลับดูสง่างาม และเบาหวิวคล้ายกับว่ามันไม่มีเรี่ยวแรงเลยแม้แต่น้อย ปังปังปัง ขาของพวกเขาปะทะกันจนอากาศระเบิดขาทั้งสองข้างของศิษย์หญิงชิงถูกลูกเตะเข้าไปนับไม่ถ้วน วิชาขาของฉินมู่เร็วเกินกว่าที่นางจะทันตั้งตัว เมื่อเงาเท้าพร่าพรายฉินมู่ซัดเตะใส่พลังงานมหาศาลในขาของนางก็ไร้ประโยชน์ราวกับว่าขาของฉินมู่กลืนกินพละกำลังของนางไปจนหมด แย่ละ สองขานางทั้งไร้เรี่ยวแรงทั้งระบม ลูกเตะของเขาซัดใส่ทั้งเอวอกและคอของศิษย์หญิงชิงราวกับพายุถล่มป่ากล้วย หลังจากรัวเตะไปหนึ่งชุดฉินมู่ก็กระโดดพลิกตัวในอากาศส่งลูกเตะ หลังลูกเตะนี้แตกต่างจากวิชาเท้าก่อนหน้า ก่อนหน้านี้เขาเน้นความว่องไวจึงขาดกำลังทว่าคราวนี้เขาเตรียมปล่อยลูกเตะอันรุนแรงดุดัน ปัง ลูกเตะหลังของเขาฟาดลงบนหน้าของศิษย์หญิงชิงจมูกของนางหักยับจมลงไปในหน้า เศษกระดูกกร่วงจากปากและคางของนางก็แหลกเป็นชิ้นๆ ร่างของนางกระเด็นลิ้วกลับเข้าไปทางซากโบราณราวธนูแล่นจากแหล่ง ผลลัพธ์นี้ทำให้ฉินมู่ยิ่งมั่นใจ วิชาขาขโมยสวรรค์คือยอดวิชาไร้เทียมทาน ไม่ไร้เทียมทานระดับโลกอย่างน้อยก็ระดับตำบลละวะ แม้ว่าวิชาขาของศิษย์หญิงชิงจะดูกร้าวแกร่งดูเดือด แต่ถ้าเท้านางไม่อาจแตะฉินมู่แม้แต่ปลายเส้นผม สำร้ายนี่ฉินมู่ยังไม่ได้ใช้ปราณชีวิตด้วยซ้ำเพียงอาศัยแค่ความแข็งแกร่งของกายเนื้อ ต่างกับศิษย์หญิงชิงที่โคจรปราณชีวิตเข้าไปในขาของนางเพื่อเพิ่มพูนความเร็วและความแรงของวิชาแต่กลับพ่ายแพ้ย่อยยับในกระบวนท่าเดียว ในจังหวะที่เขาเตะศิษย์หญิงชิงกระเด็นนั่นเองฉินมู่ก็รู้สึกขนลุกวูบสัญชาตญาณอันแม่นยำของเขารับรู้ถึงอันตราย เขาไม่มีเวลาหันกลับไปดูและรีบถลันตัวไปเบื้องหน้าแทน ศิษย์พี่ฉูซึ่งลอบมาข้างหลังฉินมู่อย่างเงียบเชียบลงมือหมายฆ่าฟัน การโจมตีของเขาเกือบจะเป็นผลแต่ไม่คาดว่าฉินมู่จะระแวดระวังถึงเพียงนี้ ทั้งคู่กระโจนโลดไล่กันจากหลังสัตว์หนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่งศิษย์พี่ฉูเร่งความเร็วเต็มที่ ระหว่างที่ซัดการโจมตีเล็งใส่หัวใจของฉินมู่อย่างบ้าคลั่งฉินมู่เองก็ตะบึงหนีอย่างเต็มกำลังและเบี่ยงแขนกวาดหมัดป้องกันการโจมตีนั้น ฟ้าคำรามแปดจู่โจม พุทธองค์พันกร ศิษย์พี่ฉูมองดูอย่างไม่เชื่อสายตาที่ฉินมู่ป้องกันการโจมตีทั้งหมดของเขาได้ แม้ว่าจะหันหลังวิ่งหนีอยู่ราวกับว่ามีสิบแขนงอกเงยมาจากข้างหลัง เขาไม่เคยพบเห็นวิชาหมัดแบบนี้มาก่อน แม้ว่าวิชาหมัดพุทธองค์พันกรของฉินมู่จะไม่สามารถสร้างฟ้าผ่าเรียกฟ้าแลบได้เหมือนหมัดเท่ามา แต่เพลงหมัดของเขาก็คล่องแคล่วดุจสายลมรวดเร็วดุจสายฟ้าวิ่งตะบึงไปบนหลังฝูงสัตว์พิสดาร แต่การป้องกันของเขาก็ยังแน่นหนาไร้ช่องโหว่ไม่ปล่อยให้ศิษย์ฉูฉกฉวยโจมตีเลยแม้แต่น้อย ชิง เสียงกระบี่หวีดแหวกอากาศฉินมู่ผวาขึ้นมาทันใด เมื่อเห็นเลือดซึมจากแขนของเขาที่ถูกกระบี่คมกริบ ฉินมู่รีบกระโดดลงจากหลังสัตว์พิสดารแล้วมุดลอดใต้ท้องมัน ศิษย์พี่ฉูตามมาติดติดมือของเขาว่างเปล่าแต่มีกระบี่เงินพุ่งฉวัดเฉวียนรอบกายเขา ม่านตาของฉินมู่หรี่แคบเท่ารูเข็มทักษะคุมกระบี่บินของศิษย์พี่ฉูเหนือล้ำกว่าศิษย์หญิงชิงไปมาก ศิษย์หญิงชิงทำได้เพียงปล่อย กระบี่พุ่งไปไล่โจมตีระยะไกลแต่ศิษย์พี่ฉูบังคับกระบี่โคจรใกล้ตัว วิธีบังคับกระบี่เช่นนี้ทั้งไร้กาจและอันตรายในการต่อสู้ประชิดตัว หากบังคับกระบี่บินไม่ระวังแทนที่จะทำร้ายคู่ต่อสู้ ผู้ใช้อาจจะบาดเจ็บการคุมกระบี่บินระยะประชิด ต้องใช้ทักษะฝีมือสูงล้ำ เผยให้เห็นว่าผู้บังคับบรรลุวิชากระบี่ขั้นสูงทั้งยังเปี่ยมความมั่นใจในฝีมือตนเอง หากไม่อาจบังคับปราณชีวิตได้ดั่งใจคงไม่กล้าใช้ปราณบังคับกระบี่เยี่ยงนี้ ท่านปู่คนแล่เนื้อและคนอื่นๆไม่เห็นเคยสอนวิธีใช้ปราณชีวิตเลยแฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยบอกวิธีใช้สอยปราณกายาเจ้าแดนดิน ฉินมู่ครุ่นคิดแบบนี้ข้าก็มีแต่เสียเปรียบ เมื่อนั้นเท้าฉินมู่ก็เตะตวัดกิ่งไม้ที่สัตว์พิสดารตัวไหนสักตัวทำมันหักลงกับพื้น ปลายเท้าเขาสะกิดให้กิ่งไม้ลอยขึ้นมาแล้วจับมันไว้ในมือโดยไม่ทันคิด ไม้นี้เป็นกิ่งหลิวยาวประมาณหนึ่งวาและหนาเท่าหัวแม่มือ มือกำกระชับกิ่งหลิวเท้าก็วาดขยับตั้งท่า สายตาจับจ้องกระบี่บินของศิษย์พี่ฉู ไม่วอกแวกดูมือของอีกฝ่ายเขาขับปราณชีวิตเข้าไปในกิ่งหลิวทว่าเมื่อปราณของเขาแทรกซึมเข้าไปในกิ่งไม้ได้เพียงหนึ่งคืบสามนิ้ว ก็ผลักดันไปต่อไม่ได้ หนึ่งคืบสามนิ้วนั้นสั้นเกินไปอันตรายเกินไป หากคิดจะใช้รับมือกระบี่บินของฝ่ายตรงข้าม กระบี่ของศิษย์พี่ฉูไม่รอช้ามันวูบวาบฉวัดเฉวียนทั้งกรีดทิ่มแทงช้อนขึ้นเขย่าแล้วก็ฟาดฟัน คล้ายกับว่ากระบี่นี้อยู่ในมือของมือกระบี่ล่องหน โจมตีฉินมู่จากแง่มุมร้ายๆจนยากรับมือ เสียงฉกฉับเบาๆสองสามที่กิ่งหลิวในมือของเขาก็เฮี้ยนหักเหลือแค่หนึ่งคืบสามนิ้วกระบี่วิเศษฟาดฟันมาอีกครา ปะทะกับกิ่งหลิวที่เหลือเสียงดังเคร้งราวกับฟาดใส่เหล็ก ฉินมู่พบว่าปราณชีวิตที่เขาถ่ายเทเข้าไปในกิ่งหลิวสามารถป้องกันกระบี่วิเศษได้อย่างไม่น่าเชื่อก็ค่อยโล่งใจ ตั้งสมาธิจับจ้องเงากระบี่กิ่งหลิวสั้นในมือก็วาดร่ายวิชามีดเชือดหมูที่ท่านปู่คนแล่เนื้อสอน ลมฝนราตรีทลายเมือง ด้วยใจแน่แน่วฉินมู่ใช้กระบวนท่าดาบผ่านกิ่งหลิวเล็กๆอย่างเด็ดเดี่ยว เร็วขึ้นเร็วอีกเร็วขึ้นอีก ท่านปู่คนแล่เนื้อบอกไว้ว่าหัวใจสำคัญของเพลงมีดเชือดหมูมีเพียงหนึ่งเดียวคือความเร็ว เร็วกว่าแสงจากแสงโคมกระพริบพลิ้วไหวและเร็วกว่าเงาจางหายเมื่อต้องแสงเร็วจนเพียงยกมีดหัวหมูก็สะบั้นออกจากตัวแล้ว ฉินมู่อุทิศสมาธิลงในมีดกิ่งหลิวแขนกวาดวาดเพลงมีดตามใจสั่ง ปะทะกับกระบี่ศิษย์พี่ฉูดังติงๆต่างๆไม่หยุดหย่อน ทั้งคู่ต่อสู้รุกไล่กันลอดใต้ท้องขาพวกสัตว์จากตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่ง แข้งขาหนาหนักของสัตว์พวกนั้นเหมือนเสาหินที่เหยียบบดลงมาจากท้องฟ้าหากเผลอไผลนิดเดียวเป็นอันได้โดนเหยียบไส้ไหลตาย ท่าเท้าก้าวของพวกเขาดูคล้ายกับสับสนไร้ระเบียบแต่จริงๆแล้วกลับมีจังหวะจะโคนอันอัศจรรย์ หลบหลีกจากเท้าสัตว์ยักษ์ที่เหยียบย่ำลงมาได้ตลอดทุกคราว ศิษย์พี่ฉูทั้งโมโหทั้งแตกตื่นเมื่อโดนกิ่งหลิวฟาดใส ไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้เด็กปีศาจต่ำช้านี่ใช้แท่งไม้เล็กๆทุบตีเขา กิ่งหลิวสั้นคืบกว่าๆไม่เรียกแท่งไม้เล็กๆจะให้เรียกโคตรดาบหรืออย่างไร แต่กระบี่ของเขายาวห้าคืบเจ็ดนิ้วบังคับด้วยปราณที่ฟั่นเป็นได้อย่างดี ด้วยวิชาที่ห้าอาวุโสแม่น้ำหลี่ถ่ายทอดให้โดยตรง ห้าอาวุโสสำเร็จยุทธถึงขั้นทลายกำแพงชาวสวรรค์วิชาบังคับกระบี่ที่พวกเขาสอน จะไม่พิเศษ พิสดารได้อย่างไรไม่เพียงเท่านั้นมือของเขายังขยับเคลื่อนไหวร่ายทักษะเทวะที่ห้าอาวุโสคิดค้นนามว่าวิชาลับแม่น้ำหลี่ วิชาหมัดนี้ร่ายปราณชีวิตออกมาจากแขนทั้งสองข้างให้มันพรั่งพรูดุจคลื่นแม่น้ำใหญ่ ถมซัดกระแทกฝั่งดินด้วยกำลังอันมิอาจต้านทาน แม้ว่าเขาจะยังฝึกวิชานี้ไม่ถึงขั้นทักษะเทวะแต่พละกำลังของมันก็มิอาจดูเบา ความแข็งแกร่งของกระบวนท่าใช้ป่นหินทลายศิลาได้สบายๆทว่าภายใต้เงาท่อนไม้สั้นๆของไอเด็กปีศาจสองยอดวิชากลับกลายเป็นเต็มไปด้วยช่องโหว่ ท่อนไม้นั้นทะลวงเล็ดรอดจากการป้องกันของเขาเข้ามาทุกฟาดไปทั่วทุกตำแหน่งของร่างกาย ฝากรอยบวมตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยทั้งหัวทั้งตัวไม่เว้นแล้วจะไม่ให้เดือดแค้นได้อย่างไรวะ แต่ความแค้นใจก็ไม่เท่าความตระหนก หากว่าท่อนไม้ในมือฉินมู่เปลี่ยนเป็นมีดคมๆแทน ศิษย์พี่ฉูแทบไม่กล้าคิด ไอเด็กนี่สูงไม่ถึงอกเขาด้วยซ้ำคงเพิ่งสิบเอ็ด สิบสองต่อให้เด็กนี่ฝึกปรือวิชายุทธตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็ไม่น่าฝึกวิชาจนฝีมือสูงส่งไร้กาจเช่นนี้แต่ระดับปราณชีวิตของมัน ศิษย์พี่ฉูสงบใจลงเมื่อพบจุดอ่อนของฉินมู่กระบวนท่าวิชาของมันอาจจะไร้กาจแต่ระดับการฝึกปรือปราณชีวิตของมันนั้นต่ำเตี้ยเรียดิน หรืออันที่จริงแล้วมันไม่มีกายวิญญาณมันน่าจะเป็นแค่ผู้คนธรรมดาสามัญ ศิษย์พี่ฉูวิเคราะห์ประเภทกายของฉินมู่ออกจนได้ ไอเด็กนี่เป็นคนธรรมดาสามัญมันไม่มีกายวิญญาณและมิได้ปลุกพลังสมบัติทางกวิญญาณ วิชาโคจรปราณของมันก็น่าจะพื้นฐานรากหญ้าแบบวิชาเต้าหยิน ที่พอให้ฝึกปรือสะสมปราณชีวิตนิดๆหน่อยๆแต่ปราณชีวิตที่คนธรรมดาอย่างมันฝึกได้นั้นปราศจากคุณสมบัติธาตุทำให้ไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพของปราณได้เต็มพิกัด นี่เป็นสาเหตุให้ถึงแม้ว่าฉินมู่จะมีกระบวนท่าวิชาโจมตีดีกว่าศิษย์พี่ชูแต่มิอาจคุกคามถึงชีวิตได้ภายในระยะเวลาอันสั้น เนื่องจากเพลงมีดเหล่านั้นไม่มีกำลังภายในแฝงอยู่มากพอ วิชามีดของมันน่าจะเป็นทักษะเทวะแต่มันยังฝึกไม่ถึงขั้นที่จะปล่อยทักษะเทวะออกมาได้หากว่า ข้าได้ทักษะเทวานี้มาครอบครองล่ะก็ เมื่อคิดเช่นนี้ศิษย์พี่ฉูค่อยรู้สึกกระหยิ่มขึ้นมาในใจ แม้ว่าฉินมู่จะไม่สามารถแสดงฤทธานุภาพของเพลงมีดอย่างเต็มพิกัด แต่ก็ยังเผยให้เห็นร่องรอยความวิเศษสูงส่งของมัน หากว่าศิษย์พี่ฉูได้วิชานี้มาใช้มันจะต้องดุดันไร้กาจกว่านี้หลายเท่า เขาพบว่าวิชามีดของฉินมู่เป็นวิชาสายบู๊ทักษะเทวะสายบู๊กับวิชาบังคับกระบี่บินนั้นแตกต่างกัน วิชาบังคับกระบี่สองมือไม่แตะกระบี่ปล่อยกระบี่โบยบินและสังหารผู้คนในร้อยเก้า ซ้ำยังช่วยให้ผู้บังคับกระบี่คล่องแคล่วพลิกแพลงมากขึ้น ก็ในเมื่อมีสองมือว่างๆสามารถร่ายเพลงหมัดวิชาฝ่ามือเสริมการโจมตีของกระบี่ไปพร้อมๆกัน แต่วิชาสายบู๊นั้นแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง วิชาบู๊ดำเนินตามขนบวรยุทธ์โบราณ อาณาศัยสองมือควบคุมกุมบังคับศาสตรา เพื่อให้ถ่ายทอดปราณชีวิตเข้าไปในอาวุธได้โดยตรง เพิ่มพูนพลังโจมตีและเสริมส่งทักษะเทวะให้ร้ายแรงแบบสุดๆ เมื่อหลายร้อยปีก่อนสองสายวรยุทธสูสีคู่ขี้กัน ผู้ฝึกยุทธสายบู๊และผู้ฝึกสายกระบี่บินต่างก็เถียงกันหัวชนฝาว่าสายไหนเหนือกว่ากัน แต่จู่ๆก็มียอดอัจฉริยะในสายกระบี่บินผุดขึ้นมาจากที่ไหนไม่ทราบ โผล่มาก็ไล่ฆ่าเหล่ายอดยุทธสายบู๊พวกเขาหากไม่กลายเป็นใต้คมกระบี่บิน ก็พิการไม่ก็หลบเร้นหนีหาย อัจฉริยะผู้นั้นหาใช่ใครอื่น มันคือเจ้าของฉายาอันดับหนึ่งใต้เทวะ ผู้ที่จักรวรรดิสันตินิรันดรยกย่อให้เป็นราชครูแห่งจักรวรรดิ หลังจากนั้นก็เหลือน้อยคนนักที่จะฝึกวรยุทธ์สายบู๊อีกต่อไป จากรุ่นสู่รุ่นที่ปราศจากผู้สืบทอดทักษะเทวะสายบู๊ชั้น ยอดก็สาบสูญไปตามกาลเวลา มีก็แต่วิชาแมวสามขามาหางแหว่งที่ยังคงหลงเหลือสืบทอดอยู่บ้าง แต่ก็นั่นแหละสุดยอดวิชาสายบู๊ที่แท้จริงยังคงแข็งแกร่งไร้เทียมทาน และศิษย์พี่ฉูเชื่อว่าวิชามืดที่ฉินมู่ไร่รำออกมานั้น คือวิชาบู๊ระดับหัวกะทิของแท้และแน่นอน ข้าต้องเอาวิชาบู๊นี้มาให้ได้ ศิษย์พี่ฉูฮึ่มห้ำอยู่ในใจถ้าข้ากำราบมันได้เมื่อไหร่ ต้องรีบเค้นวิชานี้จากปากมันไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม แท่งไม้สั้นของฉินมู่ยังคงระดมซัดฟาดสายศิษย์พี่ฉู แม้ว่าฝ่ายหลังจะพยายามป้องกันทุกวิถีทางแต่ก็มิอาจรับมือไปเสียทุกกระบวนท่าได้ ในระยะเวลาสั้นๆเขาโดนซัดทุบตีไปกว่าร้อยรอบ ศิษย์พี่ฉูยิ่งขัดใจงุ่นง่านเมื่อใบหน้าของเขาบวมชึงขึ้นทุกที ความเจ็บปวดแล่นแปลบปลาไปทั่วร่างกายยิ่งงุ่นง่านรำคาญใจมากเท่าไหร่ จังหวะกระบวนท่าของเขาก็ใช้เชเปไปมากเท่านั้น ทำให้โดนท่อนไม้ทุบบ่อยและหนักกว่าเดิม ท่อนไม้นั้นไม่ได้อันตรายไร้กาจแต่อย่างใด แต่เมื่อบวกกับพลังกายของฉินมู่ และการระดมทุบตีอย่างต่อเนื่องความบาดเจ็บ เลยยิ่งสะสมทวีคูณ ร่างกายของศิษย์พี่ฉูโดนซัดสร้างความเสียหายมากขึ้น เรื่อยๆ และไม่มีที่ท่าจะลดน้อยถอยลง หรือว่าข้าจะถูกมันซ้อมจนตาย ข้อตระหนักนี้ทำเอาศิษย์พี่ฉูหนาวยะเยือกขึ้นมา ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า